สวัสดีครับมื้อนี้จะพามาชมบรรยากาศฟาร์มไอ้ไส้ครับผม การให้หัวอาหารวัวซุ่มนี่ให้อาหารจังไหนไอ้
คันมันมีสามสามตัวเราก็ให้ตัวละกระโปะตัวละพวกสามตัวก็สามพวก
อืม
คันมันเลี้ยงสิเราก็ให้มันสองพวกคันมันเหลือนี่คือกันเพราะว่าหมู่นี้มันเป็นงัวที่ว่าเขาเจ้าเอาเอาออกซุ่มบ่ได้ซุ่มเสื่องบ่ติดหมู่นี้ผสมพันธุ์บ่ได้ก็เอาออกก็สิรอให้มันอ้วนอ้วนแล้วเขาเจ้าก็สิเอาไปเขาลงเชือดต่อ
อืมเอาแล้วซุ่มนี่คือกินหัวอาหารต่างกัน
เพราะว่าหมู่นี้หมู่นี้เขาเจ้าให้มันกินตั้งแต่น้อย
โอ
อืมเด็กน้อยหมู่นี้ให้มันกินแต่น้อยหมู่นี้ก็มันหมู่นี้มันป่วยทีแรกมันป่วยมันบ่มันบ่สบายมันป่วยเพิ่นเลยให้เป็นหัวอาหารเบิดเลยก็เลยบ่ได้เปลี่ยนจักเที่ย
้ ซุ่มนี่หัวอาหารที่ เอ็ม อาร์
สูตรสองบ่แม่นบ่
แม่นสูตรสอง
เพราะมันเป็นซีนิสูตรสองอันนี้งัวขุนเด็กน้อยดอกนี่ซุมเด็กน้อยรอสิเอาคัดรอคัดสิเข้าอีกประมาณอยู่สองเที่ยจั่งค่อยสิได้ไปเอาเข้าคอกใหญ่นำหมู่
ปกติตรงนี้ต้องเป็นหมองไว้ขี้เด้อเนาะ
แม่นครับหม้องนี้หม้องไว้ขี้แล้วบัดนี้ปัญหามันคือว่างัวมันหลายก็เลยบ่ได้เอาใส่ขี้มีตั้งแต่ไว้แต่ใส่งัวเถิกกับงัวแม่
ซุมนี้งัวผู้เบิดแม่นบ่นี่จ้ะ
แม่นครับหมู่นี้งัวผู้
ซุมนี้กินสูตรหนึ่ง
หมู่นี้กินสูตรหนึ่ง
อืม สูตรสีฟ้านะคะ
หมู่นี้สูตรหนึ่งเพราะว่าหมู่นี้มัน
โปรตีนก็สิสูงกว่าสูตรสองสูตรสาม
เพราะว่าส่วนสิมาฮอดส่วนสิมาฮอดล็อกนี้ก็ก็หลายเดือนเติบอยู่หลายล็อกนี่ล็อกแรกก็จะพุ่นแล้วก็ไล่มานี่ล็อกสองล็อกสามล็อกสี่ล็อกห้าล็อกหก
โอ้ ฟังพู้น อืม
กันล็อกห้ากับล็อกหกเตรียมสิออกไปหาซุ่มล็อกซุ่มงัวขุนเริ่มสิขุนแล้ว
ไปตามสเต็ปอายุ
แม่นแต่ส่วนสิได้เข้าก็โดนอยู่
พาไปเบิ่งโกดังอาหารเด้อจ้ะ นี่รถสับฟาง โอ้ ของเพิ่นใหม่เอี่ยมอ่องเลย
ซื้อมาแต่ซื้อดอกครับซื้อมาแต่ซื้อซื้อมาบ่ใช้เอาไว้จอดไว้แต่ไปให้ไว้แต่ให้อันนั้นขี้ฝุ่นจับซื่อ
ประดับบารมีว่าซั่นเถาะ <laughs>
แม่น ใส่ของเก่าไปก่อนพะนะบ่ไหวพะนะเด็กน้อยหุ่นนี่เฮ็ดพังเบิดพะนะ
อืม อืม นี่หัวอาหาร หัวอาหารของเพิ่นนะจ้ะ สิมีสีฟ้าสูตรหนึ่ง สีเขียวสูตรสอง สีมิ้นท์สูตรสาม ป่วนเบิ่งหม้องพื้นที่เก็บเพิ่นเก็บอย่างดี มัดใส่ถุงดีปานหยังนะคะ เอ้อ หม้องเก็บพลาสติก บริเวณรอบๆฟาร์มบรรยากาศดี
มื้อนี้ก็ถ่ายก่อน ถ่ายประมาณ จักเดือนบุนี่สองเดือนสามเดือนประมาณสามสี่เดือน
อืม อืม สูตรอาหารก็ ส่วนผสมของอาหารก็สิประมาณนี้ค่ะ
นี่เขาก็ให้ห้าตัว คันห้าตัวก็มันกินเบิด ห้าตัวมันกินเบิดเขาเขาลงสาม คันห้าตัว ห้าตัวเขาลงสาม
สามสอบบ่
แม่นสามสอบ
อืม
ย่ำแรงจังซี่เขาถอดมาเลยไปได้สองสอบ
อืม
คันมันเหลือคันมันเหลือหลาย
อ่างน้ำ
มันเหลือหลายเขาก็เทสอบหนึ่งจงไว้สอง
อ่างน้ำนี่จักมื้อล้างเที่ยหนึ่งจ้ะนี่
สองเดือน
คันบ่หนาวก็ใครอยู่
มันหนาวล้างบ่ได้
บ่ <chuckles> บ่ต่างกันปานใดเนาะแต่ละฟาร์มเนาะ
เพราะว่า หัวเต็ดล่างบางไปได้สองสามมือบ้างหั่น
<chuckles>
เพราะว่าเปสีละคันงัวงัวน้อยเพราะว่าเฮามาเทใส่ใกล้ห้างสิ มันก็กินแล้วมันก็เอาปากจุ่มกินแล้วก็เอาปากจุ่ม
อืม
เวลาเขาล้างสิมันน้ำออกว่างสิเลยบ่
แม่นนี่เด้นี่มองนี่น้ำบอกนี่บ่ทั้งไตมันก็เฮาเปิดวาล์ว
อืม เปิดก่อนคือน้ำ
แม่น
มีท่อระบาย
ไหลออกนี่เลย
ออกก็ได้
ออกลงไปนี่เลย แม่นหยังดักนกดัก ดักกินหรือดักซื่อซื่อ
อันนี้มอง อันนี้ดักเฮ็ดไว้ซื่อ
เฮ็ดนกตากแห้ง
อืม
ๆเฮ็ดนกตากแห้งไว้ท่าเพิ่น
เอ่อ โซนทางนี้สิเป็นโซนแม่พันธุ์ โซนแม่พันธุ์ให้อาหารให้ฟางจั่งใดจ้าบัดนี้
แม่พันธุ์สิให้ตัวละ หนึ่งกิโลครึ่ง
อ๋อ
คอกนี้มีสามสิบสามตัว
อืม อยู่นี่เพิ่นให้กินแค่หนึ่งกิโลครึ่งนะ
เช้ากับแลง
ฟางเด้บัดนี้ฟางให้หลายปานใด
โอ้คันให้เช้ากับแลงเนาะก็ซ้ำสามกิโลครับ
ฟางฟางก็ คันตามที่จริง อยู่นี่มันต้องเป็นหนึ่งก้อนกับอีกเครื่องหนึ่งก้อนครึ่ง
อืม
ก้อนครึ่ง
สองฝั่งบ่จ้ะ ก่อนครึ่ง
แม่นครับสองฝั่ง
อยู่นี่เป็นอ่างใหญ่ โอ๊ย อ่างแบบนี้หนูว่าล้างง่ายเดะ แม่นบ่
ล้างง่ายแต่ว่าเวลาเวลาไอ้
ล้าง
เวลามัน มัน มันเป็นน้ำแข็งนี่มันสิลำบาก
อืม
คือว่ามันเพราะว่ามันโมเมนต์มันมันเป็นสายมันเป็นแค่มันเป็นแค่สาย มันเป็นสายนี่มันเป็นสายอ่อนนี่ ถ้ามันได้แข็ง ถ้ามันได้แข็งคือเราถอดสายตัวนี้ ลงไปจุ่มกันกับน้ำร้อน
เปลี่ยนใหม่เลยบ่
น้ำเราต้มมันร้อนแล้วจุ่มลงไปค่อยสิได้ข้อเสียคือว่าคัน
อ๋อ
คันหลอดขาดกับ ส่วนสิได้งัวก็สิได้กินกันอีกโดนถ้าแกเขาเจ้าสั่งก็ประมาณสองมื้อ
อืม
สามมื้อสองมื้อแล้วแต่มื้อ
เอ้า เบิดซุโตนี่กินอ่างเดียวเบิดตั่วนี่
แม่นครับกินอ่างเดียวเบิด
อืม ไปเราไปเบิ่งโซนทางพู้น ไปเบิ่งอีกโซน
มันมีหัวอาหารเขาเอิ้นหัวอาหารอิหยังบุนี่ แต่บ้านเฮาเอิ้นหัวอาหารหมูเนาะ
อันนี้ อันนี้ยางัวน้อย
หื
ยางัวน้อย
ไม่ใช่ยางัวน้อยเอาให้หมดเลย
เอาคือเอาให้เบิดมันเป็นพวก
เอาให้สูตรหนึ่งกับสูตรสาม
อันนี้มันผงอัน
เนี่ย
อันเวลาไอเดะ ผงสีดำบ่ สีดำดำเทาเทาบ่
มันเป็นเมล็ดนะครับมันไม่ใช่เป็นเป็นผงมันเป็นเม็ดเพราะว่าพวกนี้มันเป็นเม็ด
โอ้บ่แม่นค่ะ อืม
คล้ายๆคือหัวอาหารหมู
โอ้วิตามิน วิตามิน
เออเขาเจ้า
วิตามินเสริมงัว
เขาเจ้าสิให้สูตรหนึ่งกับสูตรสามสูตรสองเขาจะบ่ให้
จ้ะ เออ วิตามิน มันสิมีอีกสอบหนึ่งที่คล้ายๆกันฟาร์มหนู
นี่งัวเถิกกับงัวเถิกงัวเถิกลงไปนี่
อืม
อันนี้คือเป็นพวกงัวแม่ เด็กน้อยเที่ยวออกบางบางเดือนสองเดือนที่แล้วงัวแม่ขึ้นไปนี่
อืม อ๋อ ฝั่งนี้ตัวแม่เบิด
แม่นครับฟังพูดเป็นตัวเถิก
ฝั่งพัน ฝั่งพู้นตัวผู้
คันได้คันเฮาออกมาร่วมกันไว้ในในคอกงัวเถิก งัวคอกคอกใหญ่นี่ก็ประมาณ ประมาณเดือนหนึ่ง เดือนหนึ่งหรือสองเดือนพระเจ้าก็สิแยกกันออก
จ้ะ
แยกออกเถิกพ่อเถิกแม่ตัวแม่พ่อตัวแม่
อืม อี พี แรกเราจะพาชมงัวน้อยกับงัวแม่พันธุ์ก่อนค่ะ เดี๋ยว อี พี สองเราสิพาไปชมงัวขุนกันว่า ขนาดงัวขุนของฟาร์มนี่นี่โตน้อยโตใหญ่ส่ำใด อันนี้ก็เป็นแม่พันธุ์ก้อนขาวๆนี่ก้อนฟางเลยจ้ะ ฟางอัดก้อนเห็นบ่สังเกตฟาร์มอื่นเพิ่นสิใส่ก้อนสีขาวเบิดเลย แต่ว่าฟาร์มน้องนงสิเป็นหลากสี อ่านั่นนั่นกิน นี่ต้องสังเกตเด้จ้ะนี่ต้องเก็บออกเด้งัวกินบ่ได้เด้เข้าไปในกระเพาะนี่เกิดปัญหาเลย
นี่ก็คือกันครับคอกเจ็ด
อืม
สามสิบสามตัว
อืม นี่ของเพิ่นสิมีสายคล้องคอนำ เวลางัวเป็นสัด งัวก็ อ่า มันก็สิส่งสัญญาณไปในเครื่องคอมพิวเตอร์ของเถ้าแก่นะจ๊ะ จับสัญญาณเวลาวัวเป็นสัดงัวขึ้นงัวปีนกันจั่งซี้ อ่างน้ำนี่ อ่างน้ำแบบนี้ก็ล้างยากเดะ แต่ว่าเวลาเป็นน้ำแข็งเป่าง่าย <chuckles>
แม่นล้างยาก แต่ว่าอย่าให้เพิ่นได้เป็นน้ำแข็งเป็นน้ำแข็งน่ะแกะออกเบิดบัดนี้
อืม
ขนาดหนาวเราสิได้ตั้งแต่เอาเอานั้นอันตักไอ้กระบวยตักเอา เพราะว่าหน้าหนาวมันเปิดบ่ได้ทางใต้น้ำแข็งจับ หูเบิด
นี่แหละหลังจากกินอาหารแล้วก็กินฟาง กินฟางเสร็จแล้วก็มากินน้ำ แล้วก็นอน
คันเราสับคันเราสับแล้ว ยามมื้อแลงสับยามมื้อเช้าแค่เราโกยใส่ซื่อๆ
อืม โอ้ โอ้ ตอนนี้ใช้เครื่องสับอันนี้บ่อ้ายอ้วน
บ่ครับตัวนี้พังแล้วเรียบร้อย
โอ้ เอ้า เอาอันใดสับ โอ้ เครื่องนั่นเครื่องเก่า
เอาเครื่องรถมันเป็นรถคันรถไอ้คู่รถไถสับ
อืม นะคะสำหรับ อี พี แรกนะจ๊ะ งัวแม่กับงัวน้อยขุน เดี๋ยวเราสิพาไปชมงัวผู้นะคะ ขอบคุณทุกคนที่รับชมคลิปไปต่อ อี พี ต่อไปได้เลยนะคะ